สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำปั่นจะมาชวนเพื่อนๆทำเกี๊ยวหมูเด้งนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะใส่หมูเด้งค่ะ ต่อไปเราก็จะพับสามเหลี่ยมนะคะ ได้แล้วก็วางวางไว้ตรงนี้ อันต่อไปเลยค่ะ แล้วนี่นะคะ เราจะพับโบค่ะ ให้พับโบแบบนี้ พับไปด้านหลังไปด้านหน้า เหมือนพับ พับ เออเหมือนพับที่พัดนะคะ พับไปเรื่อยๆเลย เสร็จแล้วนะคะ พับโบเสร็จแล้วแล้วเราก็จะเอาอันนี้มาพันตรงกลางค่ะ นี่นะคะ ก็พันโบต่อนะคะ ได้แล้วแล้วเราก็จะวางต่อนะคะ นี่นะคะคือหมูหัวใจที่น้ำปั่นทำพิเศษให้คุณแม่ค่ะ และนี่ก็จะเป็นพวกพวกเกี๊ยวที่น้ำปั่นห่อเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราต้องต้องไปรอคุณแม่ทอดเกี๊ยวให้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะห่อเกี๊ยวทอดของเรา แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากทำแบบนี้ทำได้นะคะทำง่ายๆได้ที่บ้านเลย แล้วเพื่อนๆอยากทำทำกินได้ง่ายอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้ำปั่นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อืมอร่อยมาก yummy yummy.